เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการเข้าสู่โหมด Mad Chainsaw หรือว่าโหมดพี่เลื่อยสุดโหดนั่นเอง แบบไม่ต้องเข้าไปสุ่มกันประมาณ สิบ กว่ารอบถึงจะได้มาเกมหนึ่งอ่าอันนี้เป็นวิธีเข้าง่ายๆเลย แต่สิ่งที่ต้องมีก็คือ Controller หรือว่าจอยของฝั่ง PlayStation หรือไม่ก็ฝั่ง Xbox ก็ได้ สองจอยนี้ ทีนี้วิธีการแรกก็คือให้มาที่หน้านี้แล้วก็ไปค้างที่ Main Story ไว้ก่อน ทีนี้มันจะมีสูตรกดของฝั่ง PlayStation ก็คือให้กด แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ค้างไว้ อ่า กดค้างไว้นะ ทีนี้ก็ตามด้วยปุ่มบน ปุ่มซ้าย ปุ่มล่าง ปุ่มขวา ปุ่มสี่เหลี่ยม ปุ่มสามเหลี่ยม ปุ่มวงกลม ปุ่มกากบาท ปุ่มปักกากบาทอีกทีนึง นี่มาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะลองอีกสองรอบแล้วกัน ดูซิว่ามันจะไปได้หรือเปล่า โอเค เดี๋ยวมาเริ่มแบบกดแบบเร็วๆแล้วกัน โอเค เอาหนึ่งเอาหนึ่งค้างไว้ แล้วก็บนซ้ายล่างขวาสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมวงกลม กากบาท กากบาท นี่ไงมาละ โอเค ทีนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ โอเค เอาหนึ่งเอาหนึ่งค้างไว้ แล้วก็บนซ้ายล่างขวา สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม กากบาท กากบาท นี่มาแล้ว โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสลับมาเป็นจอยของฝั่ง Xbox ดูบ้าง ดูซิว่ามันจะกดติดมาบ้างหรือเปล่า โอเค ผมก็สลับเป็นจอย Xbox ละ ทีนี้การกดเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันเลย แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆ อันแรกก็กดเป็น แอล บี อาร์ บี ค้างไว้ แล้วก็บนซ้ายล่างขวา X Y B A A นี่การกดก็เหมือนเหมือนกันเลย โอเคเดี๋ยวมาลองอีกสองรอบนะ มันจะติดไหม แอล บี อาร์ บี ค้างไว้ บนซ้ายล่างขวา X Y B A A โอเค กดติด นี่แหละ มาเดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งทีนี้ แอล บี อาร์ บี ค้างไว้ แล้วก็บนซ้ายล่างขวา X Y B A A โอเค กดติดทั้งสามรอบเลย โอเค วันนี้ก็เอามาฝากประมาณนี้ หวังว่าจะได้พบกับพี่เลื่อย แบบซ้อมมือยาวๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ